12 โมง 25 นาทีพี่น้อง ของมื้อนี้ จากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้บักหรั่งเสียเนาะในงาน อีแม่เลาก็ย่างตามหาจนเมื่อย เฮาก็ไปยืนถ่า ยืนถ่าอีแม่จนเมื่อย อีแม่ก็ตามหาบักหรั่งกับบักโน่ ถามจีโน่ว่า จีโน่ บักหรั่งไปไส บ่ฮู้ อันแล้ว สูไปนำกัน สูลงจากรถนำกัน บ่เห็นบ่จัก อีแม่นอนหลับอยู่ในตูบ <coughs> พระตำหนัก คุณแม่อยู่ที่พระตำหนักของนางตอนนี้ สืบเนื่องจากเรื่องเมื่อคืน ส่วนบักหรั่งนอนอยู่พุ้น อยู่สระน้ำพุ้น ผิดกันบ่จักเนาะ บอกแล้วว่าอย่าผิดกันเด้อ กันมานะ เว้ากันดีๆ ห้ามผิดกันว่ะ พี่น้อง ร่างเดียวกันจ้ะ กับคนเมื่อคืน อุ้ย คนดังอีกด้วย แม่ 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 เอ้า เอ้า นึกว่าแม่สิลุก แม่พะหลับต่อ พี่น้องป้องปาย มันแม่นคนเดียวกันอยู่บ่กับเมื่อคืนนี่นั่น หือ เบิ่งดูพี่น้อง เอาขึ้นนะแม่ ผ้าห่มนี่แม่ เอาขึ้นแม่ ลูกนะฮู้เมือตั้งแต่เดิกๆ พู้น ก็มานอนไปอีกก็เสือบน้อยเดียว มันสิฮอดแล้วแหละบาดนี้นะ <coughs> บ่ อีแม่
โดย
อีแม่นะไปป่าเรียบร้อยบ่
ไปป่า
ไปหานั่นนะ
จนมา
ไปบ่
ไปแล้วก็ไปขึ้นเอา ไปแล้วก็ขึ้นเอา
ไปจักคน
ไปสองคนนะ
ผัวเด้ซะแม่
ผัวน่ะไปเบิ่งน้ำเบิ่งใน เปิดน้ำเปิดใน
บ่ได้ผิดกันหรอวะ
บ่ ตื่นมากับจนไปบ้านนั่นน่ะมาเดี๋ยวนี้กับผัวน่ะ
ไปบ้านไส
ไปบ้านลุงน่ะไปบอกลุง
ไปบอกลุง
ไปบอกลุงไปขอหลานไผ่ไปบอกนะ
ป้าตัวอีแม่น่ะไปจนมา
มาล่ะ มากับมานอน มากับมานอนจนหลับ ไปมาแล้วไปบอกแล้วแหละลุงนะ
วันนี้มีอาการแปลกๆแล้วมาเมื่อคืน
เออ มากะ
นอน
ตัวบ่ดีแล้วก็พากันนอน ก็บ่ได้มีอาการนอน นอนหลับเฉยคือสิบ่ได้สูบแม่นความมันว่า กับสูบแม่สังเกตแล้ว
บักโน่น่ะสรุปแล้วเกิบมันเป็นหยัง
บ่ถือไปสิเป็นหยัง
เกิบมันขาด
เออ อันนั้นมื้อนี้มันก็ถือไป เกิบขาดที่ลูกบ่ มันถือไปมัน
นายบักโน่เด้
เกิบบ่ได้ขาดได้ยัง
ไปมื้อใด
มื้อใด
บอกเขาเจ้านะ
มื้อเก้าแล้ว อ่ะ ลุงมื้อเก้า ชุมนุมกันเพิ่นสิขึ้นมื้อนะ เพิ่นสิขึ้นแต่ 5 โมงใช่ ทัน แล้วก็ถามเลย ดองก็โทรถามบ่ดอง ให้ทันขอรับเช้า บ่ บ่ 2 โมง 3 โมงก็ขอได้ มาฮอดยามใดขอยามนั้น เออ คำจากฉันสิเว้ามันละเอียด ก็โทรถามดองแล้ว ย่านบ่ว่าเพิ่นว่าทันตอนเช้า เท่านั้นโมง เท่านี้โมง อันนี้ย่านว่า 7-8 โมง วิดไปแล้วย่านเขาบ่ได้ ถามแล้ว เพิ่นว่า มาฮอด 2 โมงก็ขอ 2 โมง หากบ่ฮอดปานนั้นดอก เขาเจ้าสิขึ้นแต่ 5 โมง แล้วจุข่อยได้สิขึ้นก่อน จุข่อยไปนอนถ้า เออ ไปก่อนก็ไป เพิ่นเว้าละเอียด นั่งเว้าเฮิงเติบ
อีแม่ก็บอกไว้เด้อ ผู้ใดสิขี่รถคันนั้นนะ ไผน่าสิไปนำเฮาซะ
ก็ไปก็แม่นจะมีแต่สิมาจ้ะ
ก็ไปแต่ซุมเฮาแหละ
กาบาดบอกแล้วได้ลุง อันทุกคนได้สิขึ้นก่อน
ห้าคนเหรอมาซุมเฮา
ฮะ
ห้าคน
เออ ก็เสยเอื้อย นคร
ห้าคนแม่ลูก ห้าคนพ่อแม่ลูก
เออ แม่น ห้าคน อันซุมเขาเจ้าก็สิแม่นห้านี่แหละ กาบาดนี้ก็พ่อบักคิงกับลุง ป้าก็บ่ได้ไปดอก พ่อบักคิงกับลุงกับพ่อพี่น้องกับพ่อเฒ่าซอง ตอนนั้นแหละ แต่เขาดองก็มาสาม สองสามคนก็ได้ดอก ของมาเป็นหลักเป็นแหล่งจดเขา
แม่ ไผใส่เกิบขึ้นมานี่
ไม่ใช่
แม่นอยู่
เออ ตีนแม่นี่ เช้านี่แม่ไปหาเป่งน้ำเป่งใน แม่บ่ได้มีเกิบ แม่ก็ย่างไปหาเป่งน้ำเป่งใน
ตีนแม่ ตีนแม่เน้นๆ
เออ แม่บ่ได้ปัด ตัวนอนนั่งนั่งซะแทนนี่ แม่ปัด
มาพะนอนโคตรกระจูดอยู่
มาแล้ว นั่งรถมาก็อยากนอน พวกขับรถอะ ขาไปแล้วไปทางพี่ บ้านนั้นน่ะ ไปฮอดบ้านนาดูเฮือนหลังใหญ่ซะแล้ว แวะไป ขามา มาบ้านนาคำ มาพี้
จะแม่นสาด นี่แต่เพิ่นบ่ลงอยู่นำห้วยเนาะ
บ่ได้ลงแล้ว เคยไปเด้ ผมไปเท่าใดเทื่อแล้ว ทางนั้นก็ได้ตะกี้นะ บัดนี้นะ มาแล้วก็ผัวก็ว่า เขาจะไปแทงน้ำ แทงน้ำ น้ำล้น เพิ่นว่าน้ำล้นแทงเด้ ทางแทงเสีย
ลูกบอกให้จิโน่เปิดอันน้ำใส่ถั่วดินเดี๋ยวนี้เนาะ
เออ ได้ยินอยู่ แม่ได้ยินอยู่ จิโน่ เต็งใส่ถั่วดินสองอันนี้ ตัวนี้มันก็เอาขึ้นไปบ่
เปิดสองก๊อก
นั่นแหละ
แล้วก็เปิดอันขึ้น น้ำขึ้นแทง บ่ได้ถามลูกสาวบ่
บ่ บ่ได้เห็นลูกสาว แล้วก็นอนตื่นเลย
เป็นอะไรอีหลาย ว้า
ก็สิเป็นเรื่องกันมา
สรุปแล้วเมื่อคืนนี่ก็ม่วนอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนเต้ยเนาะ
เออ บ่ พัดได้ก็พัดมันมาหามานอนเนาะ เสียงคารามน่ะคือว่าคักๆ คาเต้ยก็คือว่าม่วนอยู่ได้
โอ้ย ลูกนอนก็บ่เป็นหลับเป็นตื่น
เออ
มันลำใส่อันหูหั่นน่ะ
ลำตั้งแฮงเนาะ มาพี้เพิ่นเสียงแฮงบ่ ก็แฮง
ลำเข้าหู
เออ เสียงลำ
อีแม่ อีแม่สีดได้แม่นบ่ เอาหมากแตงนะ จะว่ามันฟื้นขึ้นมานะ
เออ
นะ
นี่แม่มาสีดยังมื้อนั้นเลย มันก็
<coughs>
มาแลงสีใส่ฝุ่น
พี่น้อง สรุปแล้วก็อุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย บ่ได้ผิดกันสบายดีอีแม่
เออ บ่ได้ สบายดีพี่น้อง
โดย จนจบคลิปจังสบายดีค่ะ
เบิ่งอาการมันเติมก็ติดตาม ตามมา
ก็นึกว่าผิดกันซะดอก นอน แม่น คนละมุม ลูกก็เลยสิมาถาม
คำว่ามันมีอาการนั่นให้บ่บุญนะดู มามันนอนได้
ส่ำนี้เด้อพี่น้อง
พี่น้อง ที่หน้าที่ในพ้อกันใหม่พี่น้อง
โดย
เว้านัวหัวม่วนนำกันเด้อพี่น้อง